KTM AMT Prototype ต้นแบบค่ายส้ม ร่วมวงตลาดรถมอเตอร์ไซค์เกียร์ออโต้เตรียมเปิดตัวปลายปีนี้ KTM AMT Prototype รถมอเตอร์ไซค์รุ่นต้นแบบปริศนาจากค่ายไล่ส้ม KTM ปรากฏตัวในการแข่งขันสายลุยสุดโหด Erzberg Rodeo 2024 ซึ่งถ้าหากเรามองไปที่รูปลักษณ์ภายนอกของรถคันนี้ มันก็คงไม่ยากที่จะเดาว่ามันคือรถสายลุยรุ่นใหญ่คันใหม่ของพวกเขา ที่เอามาโชว์ตัวเพื่อเรียกกระแสในงานดังกล่าว แต่ความพิเศษของรถคันนี้คือ มันอาจจะมาพร้อมกับระบบเกียร์ออโตเมติก เช่นเดียวกับ Honda Africa Twin 1100 KTM AMT Prototype ในตอนนี้เรายังมีข้อมูลเกี่ยวกับมันน้อยมาก เราทราบเพียงแค่ว่ารถรุ่นนี้จะกลายเป็นตัวตายตัวแทนรุ่นใหม่ของรถในตระกูล 1290 Super Adventure แต่จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ลูกใหม่แบบระบายความร้อนด้วยน้ำ 2 สูบ V 75 องศา พ่วงระบบวาล์วแปรผัน ปริมาตรกระบอกสูบ 1,350 ซีซี ที่ประจำการอยู่ใน 1390 Super Duke R รุ่นใหม่ล่าสุด โดยเครื่องยนต์ของรถร่างต้นนั้นก็สามารถให้พละกำลังสูงสุดได้มากถึง 187 แรงม้า แต่เราก็เชื่อว่าเมื่อเครื่องยนต์ลูกดังกล่าวถูกนำมาติดตั้งในรถมอเตอร์ไซค์ยกสูง ก็น่าจะถูกต่อแรงม้าลงมาให้เหมาะสมกับการใช้งานแบบสายลุยมากขึ้น สิ่งที่น่าสนใจที่สุดในรถมอเตอร์ไซค์รุ่นต้นแบบคันนี้ คือการที่มันไม่มีก้านคลัตช์ติดตั้งมาให้ที่แฮนด์ด้านซ้าย แต่จะถูกแทนที่ด้วยปุ่มเพิ่มและลดเกียร์แบบเดียวกับที่มีอยู่ในรถมอเตอร์ไซค์ของ Honda ที่ติดตั้งระบบเกียร์ DCT ซึ่งในปัจจุบันเรายังไม่มีข้อมูลว่ารถของฝั่งไล่ส้มนั้นจะเป็นแบบคลัตช์เดี่ยวหรือคลัตช์คู่ แต่สิ่งที่ยืนยันได้คือ อย่างน้อยผู้ขับขี่ก็จะสามารถใช้งานรถมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ในแบบ semi-automatic ได้ นั่นก็คือการใช้มือกดปุ่มเพิ่มและลดเกียร์โดยไม่ต้องกำคลัตช์แต่ถ้าหากว่าโชคดีเราก็น่าจะได้เห็นการทำงานของระบบเกียร์ออโตเมติกเต็มรูปแบบ ที่ผู้ใช้ไม่จำเป็นต้องกดปุ่มเพิ่มและลดเกียร์เองได้ด้วยซ้ำ ทางด้านรูปลักษณ์ภายนอกก็จะมีการปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด โดยจะทำการทิ้งรูปทรงไฟหน้าแบบหน้ากากเคนโดที่ถูกลากใช้มาอย่างยาวนานจนกลายเป็นเอกลักษณ์ แล้วแทนที่ด้วยไฟหน้าสไตล์ใหม่แบบโคมเปลือย เช่นเดียวกับที่ถูกใช้อยู่ในรถตระกูลดุ๊กซึ่งจะทำการแยกแถบไฟ DRL ออกจากโคมไฟหลัก KTM AMT Prototype ได้ทำการร่วมลงแข่งขันรายการ Erzberg Rodeo 2024 ซึ่งเป็นรายการแข่งขันสายลุยสุดโหดที่จัดขึ้นทุกปีในประเทศออสเตรีย บ้านเกิดของค่ายไล่ส้มนั่นเอง ซึ่งเป้าหมายของพวกเขาก็คงไม่พ้นกับการโปรโมทและพิสูจน์ความอึดของระบบเกียร์ใหม่ที่ว่านี้ ว่ามันสามารถเอามาลุยโหดได้จริง ข้อมูลนอกเหนือจากนี้จะมีการประกาศเพิ่มเติมในช่วงเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ หากชอบคลิปแนวนี้ก็สามารถกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย